คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับในการคิดคำนวณนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับสูตรของมังกรทองนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับให้แอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วก็แตกชุดวินนะครับสามตัว หนึ่งแปดสองนะครับชุดวินตารางวันนะครับสำหรับลาวพัฒนาล่าสุดก็มานะครับผม หกศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หกนะครับชุดวินเหมือนเดิมนะครับตัวเจาะด้วยนะครับแอดเจาะให้เข้าอยู่นะครับสำหรับ ของลาวพัฒนานะครับล่าสุดแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับก็ได้คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตร ของมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่า ก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับสูตรข้อสอบนะครับของ รัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางนะครับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับสิบเจ็ดมกรานะครับจนถึงสิบหกกันยา นะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบเจ็ดแล้ว นะครับครั้งที่สิบเจ็ดแล้วนะครับสำหรับข้อสอบนะครับ สำหรับข้อสอบล่าสุดนะครับแนวทางนะครับออกอยู่ที่สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ข้างบนหนึ่ง สองนะครับข้างล่างสี่ หกนะครับต่างจากข้อสอบลาว นะครับข้อสอบลาวจะเอาสาม สองนะครับบางพื้นที่เป็นข้อสอบล่างแล้วก็สอง ศูนย์แล้วก็ศูนย์ แปดนะครับข้อสอบไทยจะออกแปด สอง หนึ่งนะครับแปด หนึ่ง สองแล้วก็สี่ หก นะครับสำหรับพวกนี้นะครับผมเข้าชุดวินในตารางนะครับแตกสามตัวนะครับใครที่เอาชุดวินไปจับนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี นะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็น่าจะเลยครึ่งปีแล้วเนาะครึ่งทางแล้วนะครับโอเคนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรของมังกรทอง นะครับช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวัน นะครับจะใช้ตารางวันของมังกรทองนะครับคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับผม สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้น เป็นเลขกลางวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์เลขออกวันไหนแอดก็จะคำนวณให้วันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็เอามาคำนวณวันจันทร์ให้ออกอังคารก็คำนวณวันอังคาร นะครับออกวันพุธก็คำนวณวันพุธนะครับก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับออกประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับแปดสองหนึ่ง เต็มเบ้ลเลย นะครับแปดสองหนึ่งมาทั้งหมดเลยเลขสี่ก็มานะครับเลขสี่ก็มานะครับแต่ว่าเจ็ดสี่ถ้าจับแบบนี้จะได้เจ็ดสี่ห้าสี่ก็ถือว่าไม่ปลื้มนะครับถ้าจับชุดวินก็จะได้นะครับผมแปดสองหนึ่งนะครับสามตัวแตกสำหรับของลาวนะครับล่าสุดออกวันศุกร์นะครับแอดจับได้หกนะครับแล้วก็ สามนะครับก็มาหกศูนย์ตัวเจาะนะครับหกเจ็ดศูนย์แตกชุดวิน นะครับสำหรับข้อสอบลาวก็ถือว่าผ่านนะครับลาวพัฒนานะครับหกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหกนะครับต่อไปก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับข้อสอบวันอาทิตย์ก็จะมีเลขแปดเลขสองเลขหกเลขสามเลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์ นะครับเลขศูนย์กับเลขเก้าคือเลขส่วนเกินนะครับที่คัดบวกออกมาก็สามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกัน นะครับแอดก็จะใช้สูตรมังกรทองนะครับผมงวดนี้สักห้าตัว นะครับสูตรจากทางช่องบวกออกมาด้วยนะครับก็คือสูตรแอดนะครับที่บวกออกมาที่ว่ามันเด็ดๆนะครับก็จะผสมไปตัวหนึ่งนะครับผสมด้วยนะครับก็จะมีหกตัวพอนะครับชุดวินสำหรับพี่น้องที่จับคู่จับวินนะครับอย่าลืมมาชุดวินไปจับนะที่แล้วก็แตกนะครับแปดสองหนึ่งเป็นเลขคัดพิเศษเนาะของมังกรทองด้วยนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม ศูนย์หนึ่งสามนะครับผมแล้วก็ หก เก้านะครับศูนย์หนึ่งสาม หกเก้านะครับสำหรับชุดวินศูนย์หนึ่งสามหกเก้านะครับตามนี้นะครับสำหรับ ชุดวินนะครับสามารถจบคู่จบวินได้นะครับ สำหรับสูตรเจาะสามตัวนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักชอบค่อยตามนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับตัวแรกนะครับจะเน้นเจาะนะครับ ไม่เน้นไม่เน้นลูดนะครับเน้นวิ่งนะครับก็วิ่งลูดไม่น่าจะผ่าน นะครับที่ไทยนี่อั้นเยอะนะครับหนึ่งก็อั้นสองก็อั้นลูดนี่เรียบร้อยเลยนะครับเน้นวิ่งนะครับอันนี้ก็จะเจาะให้ประมาณสักสี่คู่นะครับก็จะมีศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็สามหนึ่ง สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ อ่าห้าหนึ่ง นะครับแอดจะเจาะให้นะครับผมสี่คู่ นะครับผมมีสี่พี่น้องที่เคารพรักสำหรับตัวเน้นนะครับสายวิ่งก็วิ่งนะครับสำหรับตัวที่สองนะครับเน้น เน้นวิ่งนะครับไม่เน้นลูดนะครับเน้นลูดเรียบร้อยเลยนะครับก็สอบค่อนข้างจะไม่ค่อย โสภานะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยสวย นะครับเพราะว่าอันเยอะอันอันเยอะจริงๆนะครับ คะแนนไม่เต็มเลยนะครับคะแนนบางทีก็ อ่าห้าสิบคะแนนนะครับเจ็ดสิบคะแนนนะครับจ่ายไม่ค่อยเต็มนะครับคะแนนของอ่าข้อสอบไทยนะครับเป็น เป็นเจาะก็ตามนี้แหละนะสำหรับข้อสอบวิ่งน่าจะสวยงามพระรามแปด นะวิ่งน่าจะได้เต็มนะครับข้อสอบ อ่าวิ่งนะครับอยู่ที่เก้านะครับตัวสุดท้ายก็จะมีศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง แล้วก็เก้า หกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับดอกอ นะครับเด่นเก้านะครับสูตรเจาะสามตัวนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับที่สูตรบวกออกมาชื่นชอบนะครับก็ระวังอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็ สาม หนึ่ง นะครับสี่ หนึ่งนะครับอันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับหกก็ระวังศูนย์ หก นะครับหก สามแล้วก็หก หนึ่งสำหรับเก้าก็ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่งแล้วก็เก้า หกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับคัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก นะครับสำหรับสามตัวเด่นนะครับก็จะคัดออกมาให้นะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดออกมาให้สามารถจับคู่จับวินได้เลย นะครับชุดวินในตารางมีสิทธิ์นะครับมาทุกตัวนะครับงวดที่แล้วก็ ข้อสอบลาวก็มานะครับผมมา เจ็ดศูนย์หก สามตัวตรง ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับแล้วก็หก เก้า หนึ่ง นะครับแล้วก็สี่ศูนย์เก้า นะครับสอง สาม หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ อ่าศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์นะครับประมาณนี้นะ นะครับสำหรับแนวทางนะครับสำหรับเบิ้ลก็ตามตัวอักษรนะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หก หก แล้วก็เก้า เก้า นะครับสายเบิ้ลตามนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางข้อสอบนะครับของรัฐบาลไทยนะครับแอดก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบ สูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับงวดที่แล้วลาวพัฒนาก็เข้าศูนย์หกนะครับ ถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แอดมินด้วยสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก็อย่าลืม กดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสอบสูตรเจาะสองตัวหรือว่าสูตรเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ดๆ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ